สวัสดีจ้า กลับมาแล้วพบกับเลยาชาแนลชนีมีช่องนะคะ ช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวาน เมื่อวานน่ะ ไม่มีอารมณ์จะขึ้นเมาส์มอยนะคะ เป็นแบบว่า โอ๊ย คิดสองจิตสองใจนะพี่น้อง มันบ่มี feeling กับบ่ได้ขึ้นแด้อืม มันนี้ก็สิมาเมามอยเรื่อยเปื่อย แต่หลักๆก็จะพูดถึง มาตรฐานค่าครองชีพ ในยุโรป สิบ ปีที่ผ่านมาประเทศไหนรวยขึ้นบ้างนะคะ หรือว่าประเทศไหนทรงๆสุดๆ ผู้ใดรวย ผู้ใดอันนี้เนาะ อันนี้เว่าถึงภาพรวมได้พี่น้องเว่าถึงภาพรวมที่เขามองเห็นภาพเนาะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูซิไหนเล่าก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ นี่เลย นะคะ เห็นไหม ใครเห็นตัวเลขนี้ไหม อย่าฝ่าส่งข้อความมาเวลาขึ้นไหลนะชอบส่งข้อความมาหาฉันโหลด นี่นะคะ นี่นะคะ ดูตัวเลขนะคะ อืมนะ สิบปีมานี้ประเทศไหนล่ำซำขึ้นนะคะอืมบางประเทศที่ตัวเลขไม่ขึ้นก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่รวยขึ้นนะคะ เขารวยขึ้น แต่ว่าคุณภาพชีวิตเขาดีอยู่แล้วแมันบ่จ้ะมันก็จะอาจเติบโตขึ้นได้ไม่มากใช่ไหมคะ ที่ โอ้ย โทษกวนโหลดว่าจะขึ้นไรนี่ โปรซิม ฮัลโหล Dobar dan. What what you say? I don't understand.
Are you can uh, English? Uh,
Yes. Yes.
One moment, please.
What you say? Hello, yeah.
Uh, Thai, Thai massage in Maribor.
Yes.
Okay, is this aroma uh, with uh, essential oil?
It's normal oil, baby oil, not aroma. Yes.
Uh-huh. Uh, how much is one hour?
One hour is fifty euro.
Okay. Uh, we have to call you before we arrive. Eh?
Yes.
Okay. Uh, I I let you go. I will talk with my girlfriend. Okay.
Bye.
Thank you.
Bye. เฮ้ยขออภัยพี่น้อง ขออภัยกราบขออภัยด้วยค่ะ คือเก่าบ่ได้ใส่คอนแทคเลนส์จ้ะเพิ่งตื่นเมื่อขึ้นไปหลายร้านมา กลับมาใหม่ มาตรฐานค่าครองชีพเนาะค่ะ อันในยุโรปสิบปีที่ผ่านมาผู้ใดรวยขึ้นหรือว่าผู้ใดติดลม อืมคำว่าติดลมในที่นี้อย่างดูที่เป็นลักเซมเบิร์ก ตัวเลขมันบวกน้อยๆใช่ไหมก็คือเขาน่ะ มีตังอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้จำเป็นจะต้องบวกขึ้นมากนะคะ ก็เรียกว่า อัน ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงค่าไอ ไม่ได้หมายถึงว่าของแพงขึ้นหรืออะไรนะคะ แต่พูดถึงรายได้เนาะรายได้ อันคนในประเทศนั้นรายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้นหลังจากหักเงินเฟ้อแล้วนะคะ ถ้ารายได้เพิ่มขึ้นแปลว่าคนมีเงินค่าใช้จ่ายขึ้นหลายเนาะจ้ะเนาะเราจะเห็นว่าตัวเลข ตัวที่ขีดสูงสุดบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะคือไอร์แลนด์เด้น่าสนใจนะคะ ไอร์แลนด์คืออันดับหนึ่งโตขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คนมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่นหกพัน ยูโรต่อปีนะคะทำไมถึงโตเขาบอกว่าเพราะเป็นฐานใหญ่ของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก ตามมาด้วยเซอร์เบีย เซอร์เบียกับธรรมดาพี่น้องขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่สำคัญบ้านพี่เมืองน้องของเราโครเอเชียบวก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บัลแกเรียบวก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์โปแลนด์บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เห็นว่าประเทศที่เป็นตัวเลขบวกขึ้นหลายๆ คืออยู่ในยุโรปตะวันออกนะคะ หมายถึงว่าฝั่งยุโรปตะวันออกนี่กำลังโตเร็วทำไมฝั่งไอ้ทำไมฝั่งยุโรปตะวันออกโตไวเขาบอกว่าเริ่มจากเศรษฐกิจ ฐานต่ำพอปรับตัวได้ดีโตง่ายนะคะ ได้รับแรงสนับสนุนจาก อี ยู และก็การท่องเที่ยวและบริโภคในประเทศดี ค่าแรงยังแข่งขันได้ จึงดึงดูดการลงทุนนะคะ ก็คือค่าแรงต่ำนั่นแหละพี่น้อง ค่าแรงต่ำละบาดนี้ก็บริษัทใหญ่ๆก็ไปเปิด อยู่ในพื้นที่เนาะจ้ะเนาะ แล้วประเทศที่โตน้อยที่สุดนะคะ ก็จะมีลักเซมเบิร์ก บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่ม เพิ่มมาแค่ เก้าร้อย ยูโรนะคะ ออสเตรีย เยอรมนี ฟินแลนด์ โตแค่ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร เขาบอกว่าประเทศพวกนี้มีมาตรฐานชีวิตที่สูงอยู่แล้ว โตยากเพราะฐานเดิมสูง อืม อันคือคน คือคนมีแล้วก็มีขึ้นไปอีก เขาก็เลยไม่มองเนาะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเจอปัญหาเรื่องสงครามยูเครนรัสเซีย ราคาพลังงานเงินเฟ้อนะคะ แล้วก็ระบบราชการการลงทุนชะลอตัวเนาะ อืม สำหรับ เว้าถึงโครเอเชียเจาะลึกโครเอเชียก็คือโครเอเชียดีมากเพราะว่าโตถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ภายใน สิบ ปีนะคะ คนมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ ยูโรต่อปี เหตุผลที่โครเอเชียโตดี หนึ่ง เข้าร่วมสหภาพยุโรป และเริ่มใช้เงินยูโรในปี สองพันยี่สิบสาม การท่องเที่ยวกลับมารุ่งหลังจากโควิดนะคะ แล้วก็การลงทุนในประเทศและต่างประเทศ ระบบโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาไวมากสำหรับโครเอเชีย แล้วกลับมาดูบ้านอีชันสโลเวเนีย สโลเวเนีย สโลเวเนียก็อยู่ในกลุ่มที่โตดี โตขึ้นประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์คนมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบ ยูโรนะคะ ถือว่ากลางๆของยุโรป ไม่สูงสุดแต่ก็ดีกว่าหลายประเทศ จากฝั่งตะวันตก ถ้าเทียบกับโครเอเชียตอนนี้ โครเอเชียมาแรงกว่า เพราะโครเอเชียเพิ่งได้รับแรงหนุนจากการใช้เงินยูโรและค่าแรงแข่งขันกันได้มากกว่านะคะ อัน เพราะฉะนั้นก็เป็นการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะอืม เรามองอาจเป็นตัวเงินมันอาจน้อย มันอาจด้อยกว่าเขาแหละ แต่ว่าความสะดวกมันก็เพิ่มขึ้น เขาบอกแต่เขาแบบว่า โอ๊ยหดหูแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ day สงครามมั่งอะไรมั่ง ภาษีมั่งพ่อใหญ่ทำกำลัง อันทุกคนตอนนี้ต้องเว้าถึงพ่อใหญ่ทำถ้าบ่ไผบ่เว้าถึงพ่อใหญ่ทำผู้นั้นเชยพี่น้อง นี่ก็คือตัวเลขทั้งหมด สิบ ปีนะคะ ของไอ้ยุโรปเนาะอืม ข่อยต้องโพหนาเขามาได้พี่น้องเพราะว่าข่อยบ่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ ตื่นมาสักพักละค่ะ ตื่นมาสักพักแล้วก็ตอกแตกตอกแตกอะไร ก็เลยยังไม่ไปอาบน้ำก็มีงานอยู่ แต่ก็เออ จะไปธนาคารก็ไม่ได้ไป ขี้เกียจอืมว่ามีอย่างไรพี่น้องขี้ขานขี้ขานยืนหนึ่งนะคอยนะอืม อ่านอกจากสาระแนยืนหนึ่งแล้วขี้เกียจก็ยืนหนึ่งนะจ๊ะ แล้ว ค่ะค่ะข่าววงการบันเทิงเรื่องอย่างวะติ วงการบันเทิงฉันดูหมอลำเว้ยฉันก็ไปเจอคลิปหนึ่งจ้า ขอวิจารณ์ของเมาส์มอยเนี่ยนะนางเอกสาวหมอลำซิ่งว่าสัน ขึ้นแสดงทั้งเวทีอีหยังคือเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดเหงื่อไหมพี่น้องทำไมเช็ดเหงื่ออย่างนั้นล่ะ เช็ดเหงื่อไม่รู้ว่าเช็ดเหงื่อตรงไหนนะเช็ดเหงื่อใต้รักแร้คือความเป็น professional อะสำหรับข่อยมองบ่เรียว่าจิกกัดได้แต่ก็อยากพูดเนาะ เฮาบ่เป็นศิลปินก็จริง แต่เฮาเป็นท่านผู้ชมนะ นางต้องรักษาภาพลักษณ์นิดนึงได้พี่น้องว่าแม่นว่ายืนแล้วเอากระดาษทิชชู่นะเช็ดเหงื่อใต้รักแร้จังซี้ขณะทำการแสดง เข้าใจว่ามันเหนียวหนืดหนาดแหละเออแต่ไม่มีอาชีพใดได้เงินมาง่ายเนาะเออเจ้าก็ต้องรักษาภาพลักษณ์เจ้าแน่บ่แม่นว่าเออฉันเป็นละสายลำซิ่งฉันจะทำอะไรก็ได้บนเวทีพี่น้องมันน่าเกลียดคือกันกับไลฟ์สดแล้วเธอก็แคะขี้มูกแล้วเธอก็แคะขี้ตาโอ๊ย ไร้สาระมากเลย อืมนั่นล่ะ ก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆนี่ล่ะจ้ะ ขึ้นแล้วก็ วันนี้จะทำอะไร วันนี้จะทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ทำงานนะคะ ขึ้นมาทักทายแค่นี้จะไปละ ขึ้นไววงไวก็คือเลยา เพราะว่าถ้าจะอ่านคอมเมนต์ก็มองไม่เห็น เพราะว่าสายตาไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ก็กราบสวัสดีอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ กราบสวัสดีกับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ตอนนี้ช่องอีชั้นผ่านทุกสิ่งเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จึงเวอร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ